ฝากกดติดตามช่องบักไบค์และกดไลค์ให้ช่องบักไบค์ด้วยนะครับ
ก่อนสอนสอนให้ไว ตู ตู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  ตัวตัว กูเจอชินิกะ มายามิตะ กูเลเซยู กูมายากูมายารีโรตุลาลา เออก็ จิปลา กูมายาอันไนตุลาลา กูไม่ ผมอยู่ไหนเนี่ยอยู่ทานอสนะครับ ก็ปับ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  ปับปับ ปับปับ ปับ เซยู กูมายา โลตุลาลากูมายากูจะเป็น ตัวละ โอ้มันก็เหมือนกันนะวะเราจะทำหลอกไว้ทำไม เต ตุกตุกโอ้ย ตา เซยู กูมายาวีรูตูเลเลกูมายากูมายาเฮ้ยจิบปะละ กูมายาเฮ้ย มายากูมายา บลาบลา ตื้อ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  ตื้อ ตื้อ ตุกตุก กูจะเป็นมิตา กูไม่มิตา เลยเซยู โอ้ย คนดูไม่เพิ่มเลยนะครับ โอ้ อุ้ยพื้นหาย